เจียงหลีผู้สังหารมารดาฆ่าน้องชาย ก็คงถูกกล่าวหาว่ากลั่นแกล้งแม่และน้องสาวด้วยใช่ไหมถ้าเจ้ายืนยันว่าข้าใส่ร้ายเจ้า ข้าจะช่วยบอกเจ้าให้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เริ่มแรก ข้าจะให้สาวใช้ของข้าเซียงเฉียวเป็นพยานให้ข้าว่า หลังจากที่ข้าซื้อต่างหูคู่นี้นางก็ช่วยเก็บไว้ให้ข้าตลอดข้าไม่ได้แตะมันอีก ข้ารู้ ว่าเซียงเฉียวเป็นคนของเจ้ากับท่านแม่ ดังนั้นจะต้องพยายามใส่ร้ายข้าอย่างสุดความสามารถ
เครื่องหอมเหล่านั้นคุณหนูเราเป็นคนใส่เป่าเห็นกับตา
ท่านพูดจาเหลวไหลใส่ร้ายคนอื่นซิงเฉียวสามารถสำนึกของท่านไม่มีเลยงั้นเหรอถึงกล้าใส่ร้ายคุณหนูเช่นนี้
ข้าถูกใส่ร้าย หากบ่าวพูดปดแม้แต่นิดเดียวขอให้โดนฟ้าผ่าเฮ้ยไม่น่าพูดเลย
ต่อไป ท่านแม่จะใช้โอกาสนี้
หลีเอ๋อมีอะไรไม่พอใจก็มาลงกับข้า รู่เหยาเป็นน้องสาวเจ้า เจ้ากลั้นใจไม่สนความเป็นสายเลือดเดียวกันได้ยังไง
ดูว่ามันไม่ใช่ความจริงล่ะ
แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะว่าต่างหูที่ใส่เครื่องหอมคู่นั้น เป็นของปลอม
อะไรนะ
หลายวันก่อนข้าใช้เงิน20ตำลึงเพื่อซื้อต่างหูคู่นี้ที่หอจีเสียง ต่างหูคุณภาพนี้ราคานี้ไม่ได้มีมากนักในร้านและอันนี้ก็ทำออกมาไร้ความประณีตไม่ต้องพูดถึง20ตำลึงแค่1ตำลึงก็ยังไม่สมราคาเลยท่านย่าของพวกเราเป็นผู้มีรสนิยมนางเห็นก็รู้แล้ว
ของจากหอจีเสียงไม่มีทางคุณภาพต่ำเช่นนี้แน่
ปัญหาก็เลยเกิดขึ้น ต่างหูคู่นี้เดิมทีข้าตั้งใจจะมอบให้เจ้าถูกใครสับเปลี่ยนไป
ไม่ต้องใส่ร้ายเซียงเฉียว นางไม่กล้าขนาดนั้น
ความกล้ามีผู้มอบให้ทั้งนั้น ช่วงนี้ ข้ามอบของดีๆให้กับเซียงเฉียวอยู่เสมอ ได้ของดีไปความกล้าก็ต้องออกมาอยู่แล้วในความคิดของนางไม่ช้าก็เร็วข้าจะถูกเฉียดหัวต่างหูมีค่าคู่นี้ยังไงก็ต้องตกอยู่ในมือท่านแม่เก็บไว้เองไม่ดีกว่าเหรอ
เจ้าคิดว่าคนอื่นโง่นักหรือไง ใครจะไปเชื่อคำพูดของเจ้ากันล่ะ
พอดีเลย ข้ามีพยานตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเซียงเฉียวจะสับเปลี่ยนหรือไม่ข้าจึงให้ถงเอ๋อติดตามนางตลอดเวลาปรากฏว่านางไปหาช่างที่เชี่ยวชาญในการทำของปลอมท่านพ่อไปถามก็จะรู้ทุกอย่าง
แล้วยังไง สาวใช้จอมละโมบจะอธิบายได้ยังไงว่านางเป็นคนใส่เครื่องหอม
แน่นอนว่าต้องมีหลักฐานเครื่องหอมอยู่ในห้องเซียงเฉียวถ้าไม่เชื่อ ข้าจะบอกท่านพ่อให้ไปลองหาดูเดี๋ยวนี้
จะเป็นไปได้ยังไง
ใช่ว่าเซียงเฉียวจะทำงานไม่เรียบร้อยแต่คนบนโลกนี้ส่วนใหญ่ ไม่กังวลว่าจะมีมากหรือน้อยแต่กังวลว่าจะไม่เท่าเทียมวินซูอิจฉานางมานานแล้ว
ผู้หญิงให้มา
รู้แล้ว
ข้าขอเตือนเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายอย่าทำเรื่องดีของฮูหยินเสียถ้ายังจำได้ว่าข้าเป็นคนพาเจ้าเข้ามาที่นี่ ก็อย่าก่อเรื่อง
เจ้าพาข้ามาที่นี่แล้วยังไงจะต้องพูดถึงเรื่องนี้ตลอดเลยเหรอต่างคนต่างทำตัวเองให้ดีเถอะ เจ้าจะโทษคนอื่นเพราะเจ้าไม่มีความสุขไม่ได้ นี่มันไส้
เรื่องใส่ร้ายข้า ถ้าสำเร็จก็เป็นเพราะเซียงเฉียว ถ้าไม่สำเร็จ เจ้าคิดว่าหวินซวงจะใช้โอกาสนี้กำจัดเซียงเฉียวหรือไม่
ที่แท้เจ้าก็ยุแยงสาวใช้สองคนให้แตกคอกันตั้งแต่แรก
ข้าก็แค่ปกป้องตัวเอง หากไม่ระวังมากหน่อย เจียงหลีผู้สังหารมารดาฆ่าน้องชาย ก็คงถูกกล่าวหาว่ากลั่นแกล้งแม่และน้องสาวด้วย